สวัสดีค่ะ Erk นะคะ
สวัสดีครับขุนเขาครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราก็มีหัวข้อสุดพิเศษเนี่ยซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกัน หัวข้อวันนี้ที่จะถามน้องภูมีอยู่ว่าอายุ30กว่าแล้วแต่ทำไมยังรู้สึกว่าตั้งตัวไม่ได้สักทีคือยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นของตัวเองจะทำยังไงได้บ้าง
ทำบุญเยอะๆครับ9 วัด19วัดจะทำไปเปลี่ยนให้หมดชื่อเชื่อนะครับนามสกุลบ้านหน้าตาเปลี่ยน
ทำบุญ
แปลงเพศ
คลิกกิ่งรักไหมเอาไม่ใช่อุ้ยอย่าไปล้อก็
เวลาที่เราคิดว่าเราแก่เกินจะประสบความสำเร็จแล้วขอให้คิดใหม่ทันที
อ่าฮะ
J.K. Rowling ครับ30 กว่า เขียน Harry Potter มีคุณชื่อว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะโมนาคซิงเขาเป็นคน บังคลาเทศอินเดียนะฮะเขาเนี่ยเริ่มวิ่งแล้วก็สุดท้ายวิ่งมาราธอนได้เนี่ยอายุประมาณ 70-80 อันนี้
อื ม
โอ้โหคือแก่มากแล้วนะครับผมพูดตามตรงแล้วมาฝึกวิ่งเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ70
อ่าฮะ
กว่าวิ่งจริงจังเนี่ยประมาณ80 เกือบ90 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งนะครับชนะคนหนุ่มๆมากมายมหาศาลทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรสายเกินถ้าวินัยเรามากพอ
อือฮึ
สำคัญที่วินัยครับไม่ได้สำคัญที่อายุคนนี้ไม่ยกตัวอย่างไม่ได้แจ็คหม่านะครับ
อือฮึ
แจ็คหม่าเนี่ยถ้าไม่รู้จักต้องรู้จักเลยนะครับเขาเป็นคนจีนที่รวยที่สุดในประเทศจีนนะตอนนี้นะครับแล้วก็อันดับต้นๆของโลกนะครับมหัศจรรย์มากคิดดูว่าจีนแผ่นดินใหญ่แค่ไหน
อ่าฮะ
ในแล้วเอเชียด้วยไม่ใช่จีนรวยที่สุดในเอเชียนะครับ
อือฮึ
ถามว่าแจ็คหม่าผู้เป็นเจ้าของเว็บไซต์อาลีบาบาเนี่ยเริ่มยังไงผมเล่าให้ฟังเนี่ยจะสนุกมากเรื่องนี้
อ่าฮะ
อันดับหนึ่งนะครับแจ็คหม่าเนี่ยจนถึงอายุ30แล้ว fail มาตลอดกาลตั้งแต่อายุ0ถึง30ไม่เคยจับและไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ตแต่ตอนนี้บริษัทของเขาเป็นบริษัทขายของทางอินเทอร์เน็ตที่ใหญ่ที่สุดของโลกอาลีบาบาหรือเกือบที่สุดเนี่ยสู้ๆกับ eBay รู้สึกจะใหญ่สุดแล้วตอนนี้เขาเป็นครูมาก่อนแล้วก็เขาไปสมัครที่
อืม
KFC 20 กว่าคนเนี่ยได้รับเข้า 24 คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ 25 แล้วเป็นคนเดียวที่
ค่ะ
KFC ไม่รับทำงานนะครับ
อุ้ยตาย
หนักมากสมัครงานมาไม่รู้กี่ที่แล้วนับไม่ถ้วนเลยนับไม่ได้เลยสักที่เดียวแต่พออายุ30ปุ๊บเนี่ยเขาไปที่อเมริกาเขาเนี่ยเห็นอินเทอร์เน็ตครับ
อือ
เห็นคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตครั้งแรกพอเห็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยไอเดียเข้ามาแล้วนะครับว่าอยากให้คนจีนเนี่ยตอนนั้นเขาเห็นนะครับคุณเอิร์กว่าคนจีนเนี่ยไม่มีใครเลยที่มีอินเทอร์เน็ตดีๆใช้จะซื้อขายก็ไม่มี
อ่าฮะ
eBay Amazon มันไม่เข้าไงเพราะประเทศจีนมันปิดเขามองเห็นโอกาสปุ๊บเขาก็เลยเริ่มทำใช้เนี่ยครับอินเทอร์เน็ตขายของแล้วก็ลงทุนทำทุกอย่างนะครับแล้วก็สุดท้ายพออายุแค่จาก31เท่านั้นแหละพอ33ปุ๊บเริ่มประสบความสำเร็จ34
อือฮึ
35ใช้เวลาแค่ 3-4 ปี
อ๋อน้อยมาก
ก็โอ้โหน้อยมากเร็วมากแล้วก็เนี่ยตอนนี้การมาเป็นบุรุษที่ทรงพลังทรงอิทธิพลที่สุดในเอเชียแล้วถามว่าเคล็ดลับต้องทำอย่างไรเดี๋ยวผมนะฮะ
อืม ศัลยกรรมแบบแจ็คหม่า
ถูกต้องนะครับคือคุณเนี่ยต้องไปเกิดใหม่เป็นแจ็คมานะครับทำบุญนี่พอนะคุณเอิร์กนี่แม่ผมนี่ไอ้นี่เรื่อยเลยนะคุณเอิร์กเอาวิธีการก็คือว่าเราต้องใช้สิ่งที่อยู่ใน
โงเ่เฮงจะได้ดี
เขาเรียกว่า 3H นะครับ อยู่ในสมองเศรษฐี
อื
งานขายก็มานะครับ
งานขายก็มา
คืออันนี้เนี่ยเป็นโมเดลแต่ผมพูดเรื่องจริงนะครับ ว่าอะไรคือสูตรที่จะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิต มันมีอยู่ 3 ตัวครับ 3 ตัวนี้ผมเรียกมันว่า 3H to success หรือ 3H สู่ความสำเร็จ ผมรู้ว่าคุณ Erk จำได้ H ตัวแรกคือ
Head ป้าไม่รู้
H ตัวแรกคือ heart
Heart <laughs> I'm so sorry
ไม่เป็นไรครับ
Heart Head Hand ประมาณนี้อ่ะอย่างน้อยก็จำได้ครบนะแค่เรียงไม่ถูก
ถูกต้องนะครับ เก่งไหมเก่งไหมตบมือให้เขาหน่อยนะครับ
อ่า
อย่างนี้ไปเป็นผู้ช่วยแจ็คหมาได้นะครับ ตัวแรกก็คือ heart heart คืออะไรครับ heart คือความฝัน ความฝันหรือเป้าหมายจะต้องใหญ่นะครับ ความฝันหรือเป้าหมายแทนด้วย heart อย่างเช่นใครครับ อย่างเช่นแจ็คหมา
อือหือ
หรืออย่างเช่น ถ้าคุณอยากเป็นดูพวกผู้หญิงก็ J.K. Rowling ก็ได้ แจ็คหมาพอเขาเห็นอินเทอร์เน็ตปุ๊บเขาบอกเลยว่า ผมต้องการให้คนจีนทุกคนมีสิ่งเนี้ยอยากให้มีสิ่งเนี้ยแล้วต้องเข้าถึงนี่คือ heart มาละใจมันมาแล้วนะครับ2คือ head หรือหัวไอคันแรกคือ I dream อันที่2คือ idea อันที่3คือ I do อ่ะดูทีละอัน I dream ไปแล้วฝัน idea ก็คือสร้างไอเดียครับเอ๊ะแล้วทำยังไงล่ะคนจีนถึงจะมีสิ่งเหล่านี้ใช้ เขาก็หาทีมเลยคุณ Erk มานะครับที่สุดเลยในเรื่องนี้ประมาณสักผมจำไม่ได้
อือหือ
7 คนหรือ 10 คนเนี่ยมาคุยกันนะครับว่าเราจะสร้างแพลตฟอร์มหรือว่าเว็บไซต์ที่ขายของของจีนได้ยังไง ตั้งชื่ออาลีบาบา แล้ววิธีการตั้งชื่อของเขาก็น่าสนใจมากคุณ Erk คือเขาเนี่ยไปถามคนบนถนน แล้วก็เขาคิดว่าเวลาคนเราเนี่ยจะ search หรือว่าจะใช้ชื่ออะไรเนี่ยตัว A มันมักจะมาตัวแรก
อ่าโอเค
เขาก็เลยใช้ชื่ออาลีบาบา ซึ่งมันก็ติดหูคนมาก เพราะว่ามันคือ Open Sesame อลาดินนะครับ
เออเราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
นี่คือไอเดียเห็นไหมคือเขาเก่งมากอะคุณ Erk แล้วพอเขาได้ไอเดียอาลีบาบาออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็มาถึง I do คุณจะคิดจินตนาการฟุ้งยูนิคอร์นวิ่งข้ามสายรุ้งทั้งวันมันก็ไม่ได้ คุณก็ต้องลงมือทำอย่างไม่หยุดยั้งนะครับทำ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 นะครับ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าไม่ว่าจะใคร J.K. Rowling ก็ฝันว่าอยากจะเป็นนักเขียน แล้วก็อยากจะเห็น มหาวิทยาลัยพ่อมดฮอกวอตส์นะครับ มีไอเดีย ไอเดียนั้นเกิดขึ้นตอนเขานั่งรถไฟจากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่ง I do ก็คือเริ่มเขียนเลย แล้วเขียนถึกมาก เขียนเอารูปมาวางบนตักพิมพ์ดีดพิมพ์ใหม่เสร็จโละออก แล้วสมัยนั้นเครื่องพิมพ์ดีด เวลาพิมพ์
ก็พิมพ์ทีละตัวพิมพ์ผิดก็ต้องเริ่มใหม่
ทีละตัวพิมพ์เสร็จปุ๊บต้องเริ่มใหม่หมดเลยครับโละออกแล้วพิมพ์ใหม่ทั้งหมด
อือหือ
เพราะฉะนั้นนี่คือ I do หรือว่าตัว hand ก็ต้องขยันทำขอให้จำไว้ก่อน ไม่เกี่ยวกับอายุ แต่เกี่ยวว่าคุณใช้ 3S สามารถที่จะใช้มันได้อย่างจริงจังหรือเปล่า และครบถ้วนสมดุลหรือเปล่า ถ้าทำได้คนทุกคนบนโลกใบนี้ผมเห็นมาแล้วว่าไม่จำเป็นต้องอายุเด็กก็สำเร็จได้ คุณ Erk ก็สร้างตัวเองมาสำเร็จจนถึงระดับนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย แล้วคุณ Erk ใช้วิธีอะไรเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับ
ถ้าไปเกิดเป็น Erk นะคะเอิร์กจะใช้ในเรื่องของการหาสิ่งที่ตัวเองชอบก่อน Erk เนี่ยคือมันรู้อยู่แล้วว่าเราชอบเรื่องของความงาม แต่มันมาชัดอีกทีนึงตอนที่เราแบบเรียนมหาลัยแล้วก็เริ่มชอบอ่านหนังสือมากขึ้นพอมันเริ่มรู้แล้วว่าความงามเนี่ยแหละใช่พอใช่ปุ๊บเราก็เลยเริ่มทดสอบโดยการเราชอบไอทีด้วยก็สร้างบล็อกขึ้นมาสร้างอะไรอย่างเงี้ยเขียนเรื่องไดอารี่ตัวเองก่อนก็เริ่มมีคนแบบติดตามแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยงานเขียนของเราเอ้ยมันก็มีผลนะแต่ว่าตอนนั้นนะไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงวันนี้นึกออกไหมคือพูดง่ายๆว่าทำงานอดิเรกไปก่อนแล้วมันก็คือทำให้เต็มที่ที่สุดการออกแบบหน้าเว็บหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้มันก็จะเหมือนมีคนเห็นช่องทางการตลาด เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็เลยเริ่มกลายเป็นเหมือนแบบจากงานอดิเรกนะมาเป็นงานเสริมพองานเสริมก็กลายเป็นงานประจำประมาณนั้นค่ะแต่ว่าต้องทำประจำทำทุกวันอันนี้เป็น
ดีมาก
keyword เลยเคย up แบบสูงสุดแต่บล็อกเคยเขียนถึงแบบประมาณ5 content ต่อวันอะไรเงี้ยวิดีโอก็ตัดมากสุดประมาณ 3-4 อันต่อวัน
ว้าวไม่ใช่น้อยๆนะฮะเพราะวิดีโอนึงตัดเวลานานมาก
ใช่เยอะ ใช่
สิ่งที่คุณเอิร์กพูดผมอยากให้จำไว้นะครับแล้วก็เหมือนเป็นการสรุปเลยว่าการหาสิ่งที่รักเจอเนี่ยอันเนี้ยคือ heart เพราะฉะนั้นทุกคนต้องจำไว้ว่าใจมันต้องมาก่อนผมเรียงอย่างนี้ไงบอกแล้ว I dream idea I do นะครับอย่างนี้อย่างนี้แล้วอย่างนี้นะครับเพราะแต่ว่าอย่าลืมนะครับแจ็คหม่าเขาก็หาสิ่งที่ตัวเองรักเจอคือการที่ตอนนั้น30แล้วนะเพิ่งจะเจออินเทอร์เน็ตแต่เขาโอ้โหรักมากอยากทำสิ่งนี้ให้คนจีนนะครับโอ้ใจมาแล้ว
อ่าฮะ
JK Rowling อยากจะเขียนหนังสือเล่มนี้ใจมาแล้วแล้วถามว่าเราจะหาสิ่งที่รักเจอเพื่อให้มันขับเคลื่อนไปได้ยังไงอันนี้แหละครับต้องเป็นการสังเกตตัวเองบ่อยๆซึ่งเดี๋ยวเราคงมาทำกันในคลิปต่อๆไปคลิปหน้าแต่จริงๆผมก็เคยทำไปแล้วเรื่องการค้นหาพรสวรรค์ทั้งกับของตัวเองและของน้องการแล้วก็ของคุณเอิร์กถ้าติดตามบ่อยๆคุณเอิร์กก็พูดเรื่องนี้อยู่บ้างอยู่แล้วนะครับพูดดีๆทั้งนั้นไปติดตามบล็อกเขาเถอะนะครับแล้วก็ Facebook เขา
งานขายเข้ามา
ในเรื่องของนะครับความงามทั้งภายนอกภายในจำไว้ถ้ายิ่งเราทำเยอะเท่าไหร่โอกาสที่เราจะเจอสิ่งที่รักก็ยิ่งมีสูงเมื่อไหร่เจอสิ่งที่รักแล้วใช้ไอเดียและ I do สานต่อมันทำแบบนั้นคุณก็จะประสบความสำเร็จได้แน่นอนไม่ว่าจะอายุเท่าหรือน้อยกว่าคุณเอิร์กหรือจะมากกว่าคุณเอิร์ก 2-3 เท่าแล้วก็สามารถทำได้แน่นอนนะครับไม่แรงพูดเรื่องจริงนะครับ
แรง ค่ะสำหรับเอิร์ธนะคะก็อยากจะสรุปอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราหาสิ่งที่เรารักเจอแล้วเราเริ่มลงมือทำแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันจะดีกว่านั้นแล้วมันจะมั่งคั่งได้มากกว่านั้นถ้าสิ่งที่เรารักของเราเนี่ยสามารถหาหนทางที่จะทำประโยชน์ให้กับคนหมู่มากได้อันนี้คือแบบว่ามันจะเป็น
นี่
way ที่แบบคือเหมือนคุณให้ประโยชน์คนมากอะดังนั้นไม่ต้องถามถึงเรื่องความมั่งคั่งมันก็จะกลับมาเองสู่เราถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
เหมือนน้องภูที่แบบว่าเขียนหนังสือดีๆหลายเล่มเลยอย่างเงี้ยจนตอนหลังก็มีสำนักพิมพ์เป็นของตัวเองด้วยนะคะแต่มีคุณแม่เป็นบก.นะ
อ๋อ นี่เรามาช่วยกันขายกันแล้วกันนะครับในการคลิปนี้ไม่มีอะไร
ไม่เป็นไร
คุณไม่ต้องสนใจนะครับจริงๆแล้วคือคลิปนี้หัวข้อคือคุณเอิร์กคุณเขาช่วยกันขายงาน
แต่เราก็ยังไม่ถึง30จริงๆก็เราก็เริ่มทำในสิ่งที่เรารักไง
ถูกต้องนะครับอย่าลืมครับในโลกทุนนิยมเขาไม่ได้จ่ายเงินคุณตามความขยันแต่จ่ายเงินคุณตามความสามารถในการตอบโจทย์ผู้อื่นคุณยิ่งตอบโจทย์คนอื่นได้มากและตอบโจทย์คนอื่นได้เยอะเท่าไหร่คุณก็ยิ่งได้ค่าตอบแทนเยอะเท่านั้นนะเอาละสำหรับ
ใช่ค่ะ
คลิปนี้ก็หมดแค่นี้คงจะได้สาระความรู้ไปมากมายนะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก็อย่าลืมกด
สำหรับ
subscribe
สับตะไคร้
subscribe ด้วยนะคะแล้วก็เราจะมีอะไรมาฝากอีกต้องติดตามกันสำหรับวันนี้เราก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ